สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยาเผามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาอุ่นอัวพี่น้องอีกแล้วคลิปนี้เบิ่งแม่ยาเผา เฮ็ดหยังแล้วนี่ จะติงจาจะติงจาติเขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
เคยเห็นบ่เนาะ
ฮะ
แต่ว่าคนรุ่นเก่าก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะแต่ว่าคนรุ่นใหม่สิบ่รู้จักเด่นนี่เนาะ
เพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
เดี๋ยว
เพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
เบิ่งตัว
เพิ่นเอิ้นฝัดข้าว โอ
เพิ่นเอิ้นอีหยังเนี่ย้ติเพิ่นเอิ้นอีหยังเนี่ยเพิ่นเอิ้นฝัดข้าว
มันเป็นตายั่งซ้ำเก่าบ่ล่ะนี่
<laughs>
<laughs> ฝัด
ถ้าโดดโลออกเรื่อยมั้ย
อืม
ถ้าโดดจากออกเรื่อย เฮ็ดแต่ยายเฮ็ดเฮ็ดแต่ยายเฮ็ดแตะกี้แล้วเฮ็ดดีดี
โอ้ อืมปะเอาไอ้ทิศไม่ใช่นี่ <laughs> ไอ้ทิศไม่ใช่นี่
ฮ้อนไหม
ฮ้อนว่าซั่นยายหน่วยว่า
ฮ้อนน่ะตัดทิ้งเลยเดียวมันก็ยาว
โอ้เบิ่งแม่ยายหน่วยกับแม่ยายเผาฝัดเขาเอื้อยกับน้องเดี๋ยวก่อนก่อนสิไปหน้ามาหลังค่อยๆถามเราเขาก่อนว่าเพิ่นพากันฝัดเฮ็ดอิหยัง ฝัดให้เป็ดติ
ตะกี้อั่นตะกี้อั่นพ่อแม่เขาเจ้ายามไปตำข้าวตำหยังมาเขาเจ้าก็สิมาฝัดเนาะฝัดเรียกกากเรียกหยัง
ยังเล่นไปเนี่ย
ตะกี้เด้นี่ พอเห็นดูเกิดมาก็คือเห็นโลดกันคน
อ๋อ
สมัยรุ่น อ่ะมีอายุในจักหน่อย <laughs> ก็สิเห็น
เออ อืม
<coughs> ตกกับอีกอันหนึง ยามมัน เขาเจ้าเอาข้าวขึ้นลาน
เออ
อันที่เขาเจ้าไปส้นฝัดข้าวมา สีนั่นแหม
เขาอันนั้นเขาสนุ
เขาสนุเตี่ย
ที่เขาแม่นเขาสนุ
บ่ยามยามขึ้นลานแล้วเด้
เออ
ขึ้นลานแล้วที่เขาเจ้าพูดลางคนเพิ่นอึดข้าวแม่นบ่
เออ
เพิ่นไปส้นเอาข้าวส้นฟัดฟัดเราไปสีกินน่ะนะ
อ๋ออืมๆๆ
อันนี้บ่แม่น บ่แม่นว่าทุกข์จนว่าได้ไปหาส้นข้าวฟัดมากินเด้
<laughs> อันนี้ฟัดข้าวปลูก
ทุกมื้อนี้นั่นซื้อส่ำใดหนึ่งก็ซื้อกินโลด
อืมโอ้นี่มันออกอยู่ตัว เบิ่ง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 ให้เบิ่งจักบาทก่อน
ออกอยู่
ป๊าดเขา
ออกเขานี่เขานี่คือเอาตรงอ่ะออก
เขาตรงตกเอาเขาตรงฟัดเขาตรงออกจงเขาเรียบไว้ว่าซั่น
เด้ ข้าวพันธุ์นี่นี่คือข้าวพันธุ์อีเตี้ยเด้นี่
เขาเขาเขาอีเตี้ย
ข้าวอีเตี้ย
มันมันมันสูงส่ำใดนี่
ก็ซ้ำอีเตี้ยนั่นล่ะว่าซั่นสิว่าข้าวอีเตี้ยติ
ประมาณ
มองงามมันล่มบุเด้อปีกายงามหลาย
ประมาณประมาณเมตรหนึ่งบ่ความสูงมันถามมันอันนั้นเกินแล้ว
ถึงบ่หน่วย
ถึงบ่น่ะหน่วย
เถิงเถิง
ประมาณเมตรหนึ่งความ
อืม
ตะวันของบลม
สูง โอ้มันบ่ล้มคือข้อดีคือว่าข้าวพันธุ์นี่มันสิบ่ล้ม รสชาติรสชาติก็ดีเด้พี่น้อง
ตะวัน
เออก็คือคล้ายๆ
อ่อนดี
คัน
ข้าวกอกข้าวหกเด้
คันมองบ่งามนี่
อืม
แต่เม็ดมันนี่
ได้ ยังย่อเกี่ยวพอดี
โอ้คันมองคันมองบ่งามนี่คือได้นั่งยองๆเกี่ยว
แต่ว่าห่างเป็นห่วงเป็นเม็ดดี
ความสูงสิประมาณส่ำข้าวหน้าปังบ่
ยาวก็อยู่เห็นว่านี่ก็เลยเฮ้อ
โอ้ยาวยาวกว่าหน้าปังอยู่แต่ว่าบ่ถึงข้าวกอข้าวหกบ่ถึงข้าวไอ้ดอแปด
บ่ มันสิเป็นพักจังสิ
โอ้นะครับแต่ว่าข้อดีของเราคือว่าเราบ่ล้ม
แล้วบ่ลม
เราบ่ล้ม ลำแข็งให้ลูกให้คือ ห่วงดีนะครับพี่น้องเม็ดก็คล้ายๆข้าวกอของหัวเขาเลยนะครับพี่น้อง
อันหมอนใส่เพิ่นเคยใส่หม้องนี้เพิ่นเคยใส่ได้ได้ข้าวส่ำนี้เอาอีเตี้ยมาใส่
อ๋อ
ได้ได้หลายกว่ากัน
ได้หลายกว่าข้าวกอของหกกันบ่
ได้หลายกว่ากอหก
โอ้กอของหกคือล่ม
กอหกมันล่ม
ล่มเปเล่เจ้
ล่มแล้วเต็งเต็งคันได้เต็งกันแล้วก็กลายเป็นข้าวฟะ
โอ้มันฟ้า
มันฟะ
คือบ่แก่
มันงะคันงามหลายคันงามหลายมันฟะมันบ่มันล่มมันล่มเต็งอะแต่อันนี้บ่ล่ม
อ๋อ อืมอืมอืม
งามปานใดก็บ่ล่มแหมแต่แต่ว่าล่มก็ส่วนน้อย
มากได้ได้มากพร้อมนะพี่น้องได้มากพร้อมนะครับพี่น้อง
ได้มาก แต่ว่าสำหรับผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่ดอกเพราะเขาเจ้าว่า
อืม
มันขอบเร็ว
ฮะ
ผู้เขาเจ้าอั่นเอาพันธุ์มาให้เขาเจ้าว่าคันล่มสิเอาต้นละห้าร้อยซั่น
โอ้ข่อยจะไปเฮ็ดให้มันล่มกันน่าซะนะ
<laughs>
บ่ยากก็อยากให้มันล่ม ไม่สาวเนอะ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 ลงเลยโลด
แต่ว่า แต่ว่าผู้ลางคนเขาเจ้าบ่เอาเขาอั่น อันนั้นเขาเจ้าว่า มันขอบเร็ว
อ๋อ
มันหักคอห่วงเร็วมันขอบเร็วต่อกันฮุบเร็วฮุบฝ่าวเขาตันนั่น
ท่านปีท่านเดือน
คือ เออทันปีทันเดือน
อืม
ที่ฝัดอยู่นี่นี่นี่ ฝัดเพชรเขาปลูก
บ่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 ได้หว่านกล้าเด้พี่น้องคือสิหยอด
บ่ได้บ้านสิไปหยอดสิไปหยอด
สิหยอด
หยอด
สิใช้สิใช้ใช้เครื่องหยอดเอานะครับพี่น้องหน้าที่เอ่อมื้อวานนี้ที่ผมปั่นไว้น่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อสิได้ลงมือหยอด นะครับพี่น้อง
หยอดนั่นเด้เพราะว่า
ใช้เครื่องหยอด
คันวานนี่เฮาก็ได้วานเทียนบ่แต่ว่าเครื่องหยอดเฮา
อืม
เฮาต้องการความแม่น
ต้องการความชัวร์
ความชัวร์ความแม่นคือ
อ๋อ ต้องการความชัวร์
ให้มันลงเม็ดใดก็คือให้มัน
คือเกิดเม็ดนั่น
ให้มันเกิดเม็ดนั้น
อืมนะครับอืม
อือฮึ เลยก็เลย เคยเห็นแต่ยายดอกแต่กี้ยายเราฝัดดีๆคันสิ
อืม มันฟันเป็ดอยู่ตัวนี้
คันสิ เคยฝัดนำยายเนาะ
<laughs>
แต่กี้อั่นอัน
เออแม่ยายเภานี่เฮ็ดเป็นอีหลี
อัน ยายเราฝัดยามยามสิไปลูกสิไปว่านเขาสิไปอิหยังก่อนยามสิเอาเขาไปอั่น
อืม
ตกกาตกหยังซี้เลาสิฝัดเลาเลายายเลาฝัดดี
อืม
แต่ว่าอั่น อัน
พี่น้อง
เขาเจ้าบ่บ่ค่อยฝัดดอกคือผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่า
เออพี่
เอาไปแช่น้ำเอาแช่แช่แล้วให้มันอืมเขา
อืม
เขาเขาเขามันเรียบมันสิฟูขึ้นแม่นบ่
เออๆๆๆเรา
แต่ว่า
คร้านเอามาตากอีกพี่น้อง
แม่น
มันเมือกมือ
แม่น
ก็คือ
พอเราสิเอาลงเครื่องหยอด
แม่นเรามีเวลาอยู่เราก็ฟัดเอาก็ได้แค่
ฝัดเอาก็เลยว่ามันบ่หลายดอกนี่
สามสี่สอบ
สี่สอบห้าสอบพอดีเพราะว่าสิเทิงของพ่อใหญ่ไหม
ห้าสอบทั้งเบิด อ๋อเทิงนาทุ่งข้างกันนะครับ
เทิงนะทุ่งทุ่งของพ่อใหญ่ไหมพร้อม
เออทุ่งหนึ่งสิใส่กอข้าวหกทุ่งหนึ่งสิใส่ข้าวอีลายเออข้าวอีเตี้ยข้าวอีลาย
อีเตี้ย
<laughs> ผมก็ได้อืม
เขาอีเตี้ยเขาอีเหย้าเขาอีเผา
อืม <laughs> ภาพบรรยากาศให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับแม่ว่าแม่ยายเภาเฮ็ดเป็นอยู่นะครับแต่ว่าอย่าเอาไว้เด้อล่ะอันเขาอืมอืมตรงๆเอาไว้แหน่อย่าเอาเขารีบไว้
หลุดออกไปก็
<laughs> เขารี
มันหลุดออกไปก็ เป็ดก็มีดอกว่ามัน
อืมแต่แต่ส่วนมากมันก็สิเป็นเขาเขาเขารีบแล้วออกพี่น้องนะครับ อ๋อภาพอีพ่ออีแม่เราเฮ็ดสมัยแต่กี้เฮ็ดแบบนี้ล่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามา
แม่น
ก็ร้อยเฮ็ดเป็นอยู่แล้วแม่ยายเภาก็ได้
เฮ็ดเคยเฮ็ดนำยายติ
คันคันแม่นให้ข้อยอั่นฟัดนี่บ่บ่ยังแน่นี่แม่
เคยเฮ็ดนำยาย
ฟ้งออกเบิด <laughs> ฟงออกเบิด <laughs> นะครับพี่น้องเอา ให้พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ คลิปนี้เบิ่งแม่ยายเภาฟัดข้าว เตรียมข้าวปลูกพี่น้องบ้านเฮาตอนนี้ก็ หลายๆพื้นที่ก็เริ่มหว่านกันเบิดแน่แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเขตทั้งศรีบุญเรืองทั้งหนองบัวลำภูก็กำลังเริ่ม ไถเริ่มปั่นกันไว้นะครับแต่ส่วนมากเพิ่นก็สิหว่านกันผู้เพิ่นมีเครื่องหยอดเพิ่นก็สิหยอดกันนะครับอันนี้ก็สิหยอดเอา นะครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิได้
ส่วนมากเขาเจ้าก็สิว่าน
ส่วนมากก็สิหว่าน
ว่านเอาโลดเพิ่นว่าน
แม่นค่อยง่ายแต่ว่านี่ว่าการดูแลรักษาก็สิง่ายขึ้นเรามีพื้นที่ได้
ง่ายแต่ว่า
ย่างเข้าไปได้รกหญ้ารกหยังออกนะครับพี่น้อง
ย่างง่าย
นะครับ ผู้ใดมีเครื่องหยอดเพิ่นก็สิหยอดเอานั่นล่ะนะครับ ผู้บ่มีก็หว่านแต่ส่วนมากก็หว่านกันนะครับแต่พื้นที่ทั้งเขตทางอื่นส่วนมากเพิ่นก็หว่านกันแล้วนะครับเดือนหลังเมษาไปในจักหน่อยดินคือไถข้าวเพิ่นก็เริ่มไถเริ่มหว่านกันแล้วนะครับ แต่ว่าทางพี่ก็สิเริ่มลงไม้ลงมือกันนะครับ ตรงดีครับอีหลีนะครับพี่น้องข้าวพันธุ์นี้นะครับพี่น้องเรา
ต้มดี เรียกเม็ดหญ้าพร้อมหมดเลย
อืมเราใส่เครื่องหยอดอะเครื่องก็สิหยอดตึ๊ดๆๆๆไปผมบ่ทันได้เคยเห็นดอกพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเบิ่ง
พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
ขั้นตอน
แม่นนะครับ
ขอแต่พี่น้องเฮา
จะเตรียมดินไว้ดีๆ
บ่ถิ่มบ่ปะ
<laughs> เอ้ยเสือไหม <laughs> ฟัดแม่ฟัดเฮ้ยเฮ็ดคืออีแต่ล่ะ เออเบ้ยเบ้ย <laughs> มักย่อง <laughs> ฟัดเข่าฟัดเข่าข้อยอยากฟัดเขาข้อยอยากฟัดเขาอยู่ว่ามันว่ามันเว้าเล่นมันเป็นอีหลีอยู่เด้อนี่ ว่าว่ามันข้อยลองมึงจักบาทดูบัดข้อยเฮ็ดเป็นบ่เอาวางไว้แหน่ข้อยฟัดจักบาทเด้อ
ทำไมกัน
<laughs> เออเอาตักใส่ไว้แล้วสิฟัดให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดเป็นบ่ ผู้ลางคนเพิ่นว่าต้องฟัดเฮ็ดแอวอ่อนๆเด้ เฮ็ดแอวแข็งบ่ได้ ฟงทิ่มเบิด อย่าใส่หลายเด้อ ทิ่มกับเอาส่ำกันเด้นี่ <laughs> พอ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 เดี๋ยวสิอั่นอะเสิร์ฟๆเบิ่งจักบาทก่อนเอาวางไว้หั่นล่ะ เออ เอา มามันสารงานต่อไว้ให้พี่น้องเบิ่ง แม่นหยังอะ ทดสอบแม่นบ่
ออกคือตัวนี้ <laughs> เม็ดตรงก็มี
โอ้เฮ็ดแรงมันก็ออก เออๆบ่เป็นหยังเอามาสาสารงาน
ใกล้กานะยังกินเหื่อนั่นแหละ
หาสารงานต่อไว้เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งข้อยสิเฮ็ดเป็นคือเจ้าบ่ข้อยเบิ่งเจ้าเฮ็ดแล้ว
ไป โอ้ อืมน่ะ
<laughs> เอาเอามันคือเต้นถอยหลัง
ออกอยู่
ฮะ
<laughs> ก็คายก็หยังมันออกคือกันนั่นล่ะ
โอ้ยเนาะ
เออไข่อยู่ตอนนี้เอาเฮ็ดเฮ็ดไปเออเฮ็ดเป็นอยู่เฮ็ดซอยกัน
ฟองเป่าตัวนี้
แล้วอันยายเตี้ยแล้วว่าเปิดพัดลมจะเอาแล้วว่า ก็เลยว่าโอ้มันบ่หลายดอกสองสามสอบสามสอบ ห้าสอบแล้ววะทั้งเบิดห้าสอบโอ้ยเนาะ ตัดออก
โอ้ยบ่ได้เอาเด้อ
เอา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 ยังบ่ล่ะข้าวต้ม
บ่มันฟัดออกเด้ฟัดถอยหลัง
อันสิไปยากนำเป็ดนำไก่เด้บัดนี้สิได้มาเล็มกิน
โอ้ นอกจากเฮีย
<laughs>
โอ้ยแต่เฮ็ดบ่คือให้ตัวโพสิไล่
อย่ามันเจ้าทั้งหลังเด้อ
ขอยากมันเฮียทั้งหลังอะไรเดี๋ยวนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย
<laughs> มันร้อนๆ
เพิ่นมาเฮ็ดแอวอ่อนๆมาสั่นอ่อนแนวไหนอ่อนแนวไหน
อืม อ่อนมันประสานกันซั่นน่ะ
<laughs> โอ้
เรียกหญ้าในหญ้าออก
เทิงฟัดเทิงเป่า เฮ็ดหยังต้องเป่าได้พี่น้องผมกันบ่เป่าบ่ได้กิน
อืม
แม่
โอ้ทั้งกันเฮ็ดทั้งเป่า
มือเป่าดินี่แม่มือเป่า
โอ้เป่าสั่นเป่าคัก อืม
ย่านเฮียถอยหลังอยู่เลยนี่
เอา เอาพอละพอละวางไว้หั่นละ
โอ้ย เอาบ่แล้วหรอกโอ้ย
อุ้ย
เพิ่นมาเฮ็ดแอวอ่อนๆมา
อืม
เห็นนี่
เอวคนละเอวอ่อนคนละอ่อน <laughs>
เอาไปฟัดให้มันแล้ว บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยคันเป็นแนวนี้
พูดน่ะ
บ่แม่นถิ่มหลายกว่าเอาหรือ
นี่ละสั่งแล้วมีไก่มีกาอยู่ดอก
โอ้ยเอาเอาฟัดออกให้มันแล้วฟัดออกมันแล้วซะตัวนี้มันสิบ่แล้ว
นี่ละ
พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆฟัดข้าว เตรียมข้าวปลูก
เขาเฮ็ดแล้วเฮ็ดข้าวปลูกพี่น้อง
นะครับพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณก็มาก็แม่พี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะวันพาเพลินคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้หูสู้คนปราศจากไว้ไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ